พูดถึงเรื่องของเมื่อวานกันก่อนละกันการเมืองกับกีฬามันก็ยังมีเรื่องที่มันอาจจะไม่สามารถแยกกันได้หมดสำหรับของไทยนะครับเมื่อวันที่ผ่านมาครับที่เราทราบกันคือศาลรัฐธรรมนูญครับมีมติ
ค่ะ
5-4 ครับให้คุณเศรษฐาทวีสินหลุดเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของไทยไปนะครับเนื่องจากมีการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานนะครับมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทำให้มองว่าขาดคุณสมบัติในเรื่องของความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์นะครับแล้วก็ครม.ทั้งแผงเนี่ยหลุดหมดเลยนะครับรวมถึงคุณเสริมศักดิ์พงษ์พนิษฐ์ด้วยนะรัฐมนตรีท่องเที่ยวแล้วก็กีฬานะครับก็จากนี้เดี๋ยวรอดูว่าใครจะเป็นนายกคนใหม่สำหรับเรื่องของการเมืองแต่ที่เราโฟกัสก็คือเจครับชนาธิป
ค่ะ อืม
สรงกระสินธ์นะครับก็ playmaker ทีมชาติไทยของ BG ปทุมมีความสัมพันธ์อันดีกับคุณเศรษฐามายาวนานอันนี้ก็พูดตรงๆนะครับเขาก็เล่นฟุตบอลอะคาเดมี่ของแสนสิริมารู้จักกับคุณเศรษฐามาเป็น10
ค่ะ
ปี
อืม
ก็เนี่ยภาพถ่ายที่เจอคุณเศรษฐาอันเนี้ยคือเกมกับ BG เกมแรกเมื่อซีซั่นก่อนนะครับยุคที่โค้ชธงก็คุมทีมก่อนเนี่ยคุณเศรษฐาตอนนั้นรู้สึกว่า
ค่ะ
มาที่สนามแล้วก็มาดูแล้วก็ลงไปแล้วก็ถ่ายรูปกับทั้งเจทั้งมุ้ยนะครับทั้งโค้ชธงทั้งโค้ชงวนกันไปนะครับก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับแล้วก็แท็กคุณเศรษฐาทวีสินไปนะฮะเนี่ยที่ทานข้าวทานขนมร่วมกัน
อืม
นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของควันหลงแล้วกันเมื่อวานที่เราก็นำมาเสนอกันเมื่อวานเขาโพสต์ประมาณสัก2
ใช่
ทุ่ม
อืม
ผมดูนะสัก2 ทุ่มก็
จริงๆเมื่อวานนอกจากจะในมีทวิตเตอร์ในการโพสต์แล้วเห็นใน IG ก็โพสต์เหมือนกันคือโพสต์เป็นข้อความว่าเป็นกำลังใจให้เสมอครับพร้อมกับอีโมจิแบบนี้เลยแล้วก็แท็กทางคุณเศรษฐาทวีสินเหมือนกัน
เขา คงเชื่อมกัน
อืม
IG กับทาง Twitter นะอาจจะเชื่อมกันแล้วก็โพสต์ก็เห็นบ่อยๆกับการโต้ตอบกันนะระหว่างเจคุณเศรษฐาผ่านทางช่องทางของ
ค่ะ ค่ะ
X นะเพราะว่า
อืม
ก็คุณเศรษฐาเขาเล่น X เป็นหลักนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ